สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยแพรใช้เวลาเดินทางออกมาจากกรุงเทพประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆเองค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศทะเลสวยๆด้านหลังของแพรเนี่ย แพรอยู่ที่จุดชมวิวเขาสามมุกบางแสนนี่เองค่ะ ซึ่งจุดที่แพรยืนอยู่นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลยที่ใครมาบางแสนเนี่ยต้องมาเช็คอินแล้วก็มาถ่ายรูปค่ะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยแพรไม่ได้มาแค่เช็คอินนะคะ เพราะว่าแพรจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยหาของอร่อยที่บางแสนตลอดหนึ่งวันเต็มเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่ามาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลสิคะ และถ้าจะนึกถึงอาหารทะเลใกล้ๆบางแสนก็ต้องอ่างศิลาเลยค่ะ กับที่นี่เลย TheSeaGarden อ่างศิลาค่ะ แล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับพี่จิ๋วเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โหพี่จิ๋วคะบรรยากาศร้านคือดีมาก ลมดีมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่ตอนนี้เรานั่งอยู่ในร้าน TheSeaGarden อ่างศิลา
ค่ะ
ทำไมถึงเป็น TheSeaGarden ล่ะคะ
เพราะว่าที่เนี่ยติดถนนนะคะแล้วก็ติดชายหาด
ค่ะ
ให้ลูกค้าที่มาเนี่ยรู้สึกว่าที่นี่มานั่งแล้วเหมือนการพักผ่อนเนาะ นั่งก็เห็นทะเลด้วยค่ะ แล้วก็มีสวนเล็กๆนะคะ
ค่ะ
มีหญ้าเทียมเนาะ นั่งแล้วก็ได้บรรยากาศค่ะ
ความเป็นมาทำไมพี่จิ๋วถึงมาทำร้านอาหารได้ล่ะคะ
โดยพื้นเพเดิมเนี่ยเป็นคนชอบอาหารทะเลค่ะแล้วก็เกิดมาก็พ่อกับแม่ก็ขายอาหารทะเลเลย
ค่ะ อ่า
ค่ะ ก็เลยมีความรู้เกี่ยวกับพวกอาหารทะเล
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยมาทำร้าน
เพราะ แปลว่าพี่จิ๋วนี่คือดั้งเดิมเป็นคนที่ชลบุรีเลยใช่ไหมคะ
ที่ชลบุรีเลยค่ะ
อย่างที่แพรเห็นเนี่ยสังเกตได้ก็คือจะเป็นโต๊ะส่วนใหญ่จะเป็นโต๊ะใหญ่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรารับรองครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะมาประมาณ สามสี่ ท่านต่อหนึ่งโต๊ะค่ะ
ค่ะ
จะมองเห็นว่าโต๊ะที่ร้านเนี่ยโต๊ะใหญ่ ทานกันแบบครอบครัว
อาหารไทยเนี่ยรสชาติเขาค่อนข้างจัดก็ต้องมีเครื่องดื่ม นี่ก็คือเป็นเครื่องดื่มนี้เลย
เป็นคราฟต์โซดาที่เราผลิตขึ้นมานะคะ
อ๋อ
ทำเองเป็นสูตรของทางร้านเลย จะมี สาม รสชาติก็คือเมลอนโซดาค่ะ แล้วก็ ส้ม
ค่ะ
โซดาแล้วก็สตรอเบอรี่โซดานะคะ
นี่อันนี้แพรเทมาแล้วแพรเลือกเป็นกลิ่นเมลอนค่ะเมลอนโซดาแล้วก็ย้ำอีกทีนะคะเห็นขวดนี้แต่ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ
ไม่มีแอลกอฮอล์เด็กๆทานได้นะเริ่มเมนูไหนดีคะ
เป็นปลากระพงทอดราดพริกขี้หนูสวนก่อนแล้วกันนะคะเราจะใช้ปลาไซส์ใหญ่ประมาณหนึ่งกิโลสูตรเนี่ยเป็นของอาม่าอาม่าชอบทานปลากระพง
ตัวใหญ่มาก ค่ะ อ๋อ
ค่ะแล้วก็รสชาติมันจะออกเผ็ดเผ็ดนิดนึงค่ะกลมกล่อม
โดยปกติเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับปลากระพงสามรส
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้มาลองรสชาติใหม่เนาะเป็นปลากระพงราดพริกขี้หนูสวน
ว้า ว โอ้โหแต่ปลากระพงคือชิ้นใหญ่มาก อืมแซ่บมาก
แซ่บมากค่ะ
แต่อร่อยแล้วก็ปลาเนี่ยคือสดชิ้นใหญ่
ใช่ค่ะ
นำไปทอดกรอบก่อนเนื้อข้างนอกก็จะมีความกรอบข้างในก็จะมีความนุ่มๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมมาถึงเมนูถัดไปบ้างค่ะเห็นบอกว่าเมนูนี้นี่คือคนมานี่คือสั่งกลับบ้านเยอะมาก
ใช่ค่ะเป็นห้อยจ้อปูค่ะ
ห้อยจอป
อยากใหู้น้องแพรลองทานดูเพราะว่าห้อยจ้อเราเนี่ยเนื้อปูเน้นๆเลย ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะน้ำจิ้มบ๊วยก็รสชาติเข้มข้นค่ะ
คุณผู้ชมคือแบบเนื้อปู เต็มคำมากๆและเห็นบอกว่าปูที่นี่เนี่ยเป็นปูเป็นด้วย
ใช่ค่ะ
เนื้อเขาจะแบบมีความต่างกันไหมคะ
มันจะเด้งค่ะเนื้อปูถ้าเนื้อปูเป็นเนี่ยปูมันจะเด้งนะคะ
อืม อร่อยสุดยอดเลยอ่ะมาถึงเมนูโปรดสาวๆบ้าง
ใช่แล้ว
ยำแซลมอน
ค่ะปกติเนี่ยยำแซลมอนบางที่จะไม่ใส่วาซาบิค่ะแต่ที่เนี่ยเราใส่วาซาบิด้วย
อือหือ คือใครที่กลัวแบบว่าทานวาซาบิแล้วเราจะแบบขึ้นจมูกที่นี่ไม่ขึ้นนะคะคือจะมีแค่กลิ่นปลายๆวาซาบิ
จี๊ดมาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือเป็นยำเลย
ใช่ค่ะเป็นยำเลย
กลิ่นตะไคร้คือหอมมาก
ใช่ค่ะ
เมนูนี้เลยดีกว่า
เป็นปูทะเลนะคะผัดผงกะหรี่ที่นี่จะใช้ปูเป็นนะคะแล้วก็นำมาผัดกับตัวเครื่องเทศผงกะหรี่นะคะปูตัวนี้ก็ไซส์ประมาณหกขีดค่ะดูกล้ามมันดูกล้ามกล้ามใหญ่มาก <laughs> เป็นเมนูที่ทานง่ายค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยแล้วค่ะ
ตัวค่อนข้างใหญ่ นี่ดูกล้าม อื ม อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยค่ะรสชาติกลมกล่อมและที่สำคัญคือเนื้อปูคือแบบดีมากอยากจะให้มาลองจริงๆเนื้อปูคือ
รสชาติกลมกล่อม ค่ะ
สุดยอดเมนูถัดไปเลยค่ะโอ้โหหม้อใหญ่เลย
ค่ะ อันนี้เป็นแกงส้มไข่ปลาค่ะไข่ปลาเราใช้ไข่ปลาไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยค่ะไซส์ใหญ่แล้วก็จะผสมตัวเนื้อปลาลงไปด้วยค่ะ
น่าทานมากเลยอ่ะ
ทานคู่กับ ยอดมะพร้าวค่ะแล้วก็ผักกระเฉดนะคะ
แล้วเอาจริงๆนะสำหรับใครที่ชอบไข่ปลาแปลว่าละลายมากๆดูไข่ปลาเขาสิคะ ปลานุ่มมากแล้วก็ตัวไข่ปลาคือมีความแบบหนึบๆเคี้ยวมันๆอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถัดไปเนี่ยเป็น
เป็นหมูสามชั้นนะคะคั่วพริกเกลือค่ะเราจะมาคั่วกับตัวพริกเกลือกระเทียมนะคะแล้วก็เครื่องเทศต่างๆให้มันมีความหอมนะคะเวลาทานแล้วรู้สึกว่ากรอบนอกนุ่มในค่ะรสชาติเครื่องเทศก็ยังอยู่ครบค่ะ
มีความทานแล้วแบบจะนึกถึงอาหารไทยขึ้นมาเลยคือกลิ่นเครื่องเทศแบบชัดมากและที่สำคัญที่ร้านนี่คือเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพหมดเลยนะคะอย่างเช่นจานนี้เนี่ยคือที่ร้านเลือกใช้เป็นหมูสดอนามัยจากทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซี พี
ใช่ค่ะ
ในส่วนของหมูสามชั้นซึ่งแน่นอนว่าสดสะอาดปลอดภัยมาบวกกับกรรมวิธีของทางร้านสูตรของทางร้านที่แบบถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องจริงๆออกมาเป็นจานนี้คือแบบอร่อยมากอยากให้คุณผู้ชมลองมาชิมเองแล้วคือนอกจากอาหารเนี่ยจะรสชาติดีแล้วคืออยากจะให้เห็น มุมนี้มากเลยอะในโซเชียลมีเดียเนี่ยหลายคนเขาจะมาเช็คอินตรงนี้
ค่ะ ใช่แล้วเรียกว่าลูกค้าหลายๆท่านที่มานะคะชอบนั่งชิงช้าตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินเนาะมันธรรมชาติดีอะค่ะหน้าหนาวเนี่ยทะเลจะสวยนะคะจะเห็นว่าน้ำทะเลเนี่ยใสมากคนจึงนิยมเดินทางมาเที่ยวที่บางแสนอ่างศิลาก็ใสนะคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อย่างชายหาดที่ร้านนี่ก็ใสมากที่ร้านเปิดตั้งแต่
ค่ะ
สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครัวปิด ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
โอ้ก็คือมาได้ทั้งวันเลย
ค่ะ มาได้ทั้งวันคือมันจะสวยแตกต่างกันไปนะคะ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวนะที่แพรอยากจะฝากไว้เลยเพราะหนึ่งคือบางแสนเนี่ยไม่ไกลจากกรุงเทพมาก
ใช่ค่ะขับรถแป๊บเดียว
บรรยากาศดีมากลมดีมากค่ะและที่สำคัญตอนนี้น้ำใสอยากให้มากันเยอะๆเนาะที่ร้านเปิดให้บริการทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
เปิดบริการทุกวันค่ะตั้งแต่ สิบโมงถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
อ่าก็แวะเวียนมาได้นะคะแล้วก็มาทานอาหารไทยซีฟู้ดอร่อยๆแบบนี้ที่นี่
ยินดีค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่จิ๋วมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใหม่ ซี พี Chicken Rib อร่อยลืมปีก เนื้อนุ่มฉ่ำ กินเพลิน กระดูกเดียว
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมมาบางแสนเนี่ยเขามีคาเฟ่เยอะแยะมากมายเลยแต่สำหรับคาเฟ่ที่แพรพาคุณผู้ชมมาอยู่ในตอนนี้นะคะตั้งอยู่บริเวณหาดวอนภาค่ะซึ่งเขาบอกว่าใครมาคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยเหมือนมาเสพงานศิลป์ค่ะกับที่นี่เลย Artory Cafe and Crafts ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โห ถ้ามาที่ร้าน Artory นี่แนะนำสั่งเป็นเครื่องดื่มอะไรคะ
อาจจะมีตัวหาดวอน on Cloud อะค่ะ ตัวหาดวอน on Cloud จะเป็นกาแฟช็อตนะคะสองช็อตแล้วก็ top ด้วยโฟมนมมะพร้าวอุ่นๆนะคะ
ซึ่งสำหรับเมนูตรงนี้นี่คือเป็นเมนู signature ของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นแบบว่ากาแฟสดชื่นสดชื่นมีอันไหนบ้างคะ
ก็จะเป็นตัว Artery Passion นะคะ
ค่ะ
จะเป็นกาแฟเสาวรสนะคะ
อือแล้วคือที่นี่เนี่ยนอกจากเครื่องดื่มก็ยังมีขนมด้วย
ใช่ค่ะ
ขอสั่งเป็นเอาเป็น Artory in Love ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเครื่องดื่มอื่นๆกับขนมเนี่ยเดี๋ยวเราไปทานที่โต๊ะ
ได้ค่ะ
นี่คือช่วงเวลาประมาณบ่ายสองแต่ว่าคนแน่นร้านเลยนะ ซึ่งในตัวร้านเนี่ยเขาจะมีความโปร่งค่ะ เป็นสีขาวบวกกับความ modern น่ารักหน่อย ขึ้นมาบริเวณชั้นสองกับชั้นสามนะคะ ชั้นสองเนี่ยเขาก็จะมีที่ให้นั่งค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแบบว่าต้องถอดรองเท้าแล้วก็นั่งเป็นในแบบว่าเหมือนบ้านญี่ปุ่นนะส่วนบริเวณชั้นสามนี่เลยเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของร้านนี้เลยค่ะ คือทุกคนต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะ วิวด้านนอกเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแบบว่าต้นมะพร้าวนะ กับวิวน้ำทะเลสวยๆ คือดีมาก ใครมาร้านนี้ต้องมาถ่ายรูปที่ชั้นนี้ค่ะ ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึง นี่
อันนี้ได้แล้วนะคะ
นี่ได้แล้ว Utterly in Love ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านดูค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะนี่ข้างๆร้านของเขาเลยเนี่ยเป็นจุดที่คนเนี่ยมาถ่ายรูปเช็คอินกันเยอะที่สุดเพราะว่าเป็นโลโก้ของร้านค่ะ ซึ่งแอบอยากอธิบายเกี่ยวกับกิมมิคของโลโก้เขาหน่อยเพราะว่าโลโก้ของเขาเนี่ยค่อนข้างพิเศษ คนดูเนี่ยอาจจะนึกว่าเป็นพระจันทร์กับทะเลความจริงแล้วเขาบอกว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นนะ วงกลมสีเหลืองเนี่ยเขาหมายถึงศิลปะค่ะหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ความครีเอทีฟส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเขาหมายถึงความมีเหตุมีผล มีหลักการมีระบบ วงกลมสีเหลืองเนี่ยอยู่บนเหตุผลก็คือศิลปะเนี่ยอยู่บนเหตุผลค่ะแต่ว่าเหตุผลเนี่ยจะต้องใหญ่กว่าศิลปะอย่างแน่นอนนี่ นี่ค่ะคุณผู้ชมและคือด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นบ้านเกษมสุขสโมสรค่ะซึ่งเป็นบ้านของคุณแม่ของเจ้าของร้านอีกทีหนึ่งค่ะตั้งอยู่ในบริเวณของร้านเหมือนกันซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเกษมสุขสโมสรเนี่ยเขาก็ใจดีมากๆเลยค่ะคือให้ลูกค้าเนี่ยขึ้นไปนั่งด้านในแล้วก็ด้านบนนะคะแต่ต้องเป็นเฉพาะวันที่ลูกค้าเนี่ยแน่นจริงๆค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นบ้านส่วนตัวค่ะ นี่แล้วตรงหน้าแพรเนี่ยก็คือเครื่องดื่มที่เป็น signature ของร้านนี้นะคะ บวกกับเบเกอรี่อร่อยๆตรงนี้เลยค่ะ ขอชิมเครื่องดื่มตัวนี้ก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้นี่คือหาดวอน on Cloud ค่ะ ซึ่งสำหรับเมนูนี้นะคะ เขาบอกว่าเสิร์ฟปุ๊บให้รีบดื่มเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบกาแฟนมที่แบบว่าไม่หวานจัดจนเกินไป มีความนัว มีความหอมค่ะ ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช็อตเอสเปรสโซ่สองช็อตนะคะ ส่วนตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นฟองนมมะพร้าวค่ะ แล้วก็ข้างบน top อีกทีนึงเนี่ยจะมีเป็นน้ำตาลมะพร้าวโรยอยู่ค่ะนี่แบบนี้เลย ซึ่งก็จะได้รสชาติครบถ้วนเลย มีความหวานหอมของมะพร้าวด้านบนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวข้างล่างเนี่ยก็จะมีความหอมขมของกาแฟด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ แล้วสำหรับเครื่องดื่มนะคะ ที่มีส่วนผสมของนมเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ ซี พี Meiji ค่ะ อย่างเช่นเมนูนี้กับเมนูนี้เลยค่ะนี่ ที่ร้านนี้เนี่ยเขาก็มีเครื่องดื่มอื่นๆ อีกมากมายเยอะแยะเลยค่ะ ซึ่งสดชื่นเหมาะกับมานั่งริมทะเลจริงๆเลยค่ะ มาถึงขนมกันบ้างค่ะ นี่โอ้โห น่าทานมากๆเลยคุณผู้ชมอยากให้เห็น ดูสิคะสีสันสวยงามมากๆเลย ซึ่งเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นเค้กอัญชันมะพร้าวอ่อนค่ะ และนี่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ ตัวเค้กด้านในเนี่ยเขาจะเป็นสีฟ้าอัญชันค่ะ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนโรยเอาไว้ค่ะสำหรับชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ชีสพายนี่ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะให้รสชาติหวานนำแล้วก็เปรี้ยวตามจากรสชาติของผลไม้จริงๆเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบทานช็อกโกแลตแบบเข้มข้นเข้มข้นร้านนี้เขาก็มีนี่เลยค่ะบราวนี่ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวที่หาดบางแสนนะคะแล้วอยากจะมานั่งคาเฟ่เก๋ๆบวกกับบรรยากาศริมทะเลแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาได้ที่เลย Artory Cafe and Crafts ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง หนึ่งทุ่มเลยค่ะ
ใหม่ชีวาพอกเนื้อหมูมีโอเมก้า สาม มันดีกว่าที่คิด เพราะเลี้ยงด้วย superfood flaxseed น้ำมันปลา และสาหร่ายทะเลลึก สูตรเฉพาะของยูฟาร์ม
แพรขอปิดท้ายก็ด้วยร้านอาหาร Sea Salt Seafood and Wine นะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่บนหาดส่วนตัวที่สวยที่สุดในชลบุรีเลยค่ะ และจุดที่แพรยืนอยู่เนี่ยนะคะ เป็นไฮไลท์ของร้านนี้เลย ซึ่งจะเป็นสะพานนะคะที่ทอดยาวตั้งแต่ชายหาดยาวไปจนถึงกลางทะเลเลยค่ะ และถ้าใครที่มาในช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถถ่ายรูปแล้วก็ได้วิวสวยๆแบบนี้เลย โอ้โห วิวสวยมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณมานัส General Manager สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นอกจากจะเป็น General Manager แล้วยังควบตำแหน่งอะไรอีกคะ
เอ่อ Executive Chef ที่นี่ด้วยฮะ
อ่าพูดถึงร้านอาหารนี้หน่อยค่ะว่าทำไมถึงได้แบบมีคอนเซปต์ที่แบบว่าน่ารักแล้วก็วิวสวยขนาดนี้ล่ะคะ
ใช่ครับ ก็ทางเจ้าของเจ้าของร้านนะฮะชอบทำอาหาร
ค่ะ อือหือ
ใช่ชอบทำอาหารมากชอบ create เมนูเรื่องของอาหารอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ใช่ร้านอาหารผมเลยไม่เหมือนสวนอาหารทั่วไป
อือหือ
ที่ขายอาหารที่ใส่จานมาเสิร์ฟเลยอะไรอย่างเงี้ยครับของผมก็คือ
อ๋อ
ทุกจานมีการจัดแต่ง
ค่ะ
ที่ที่ที่ create ออกมาจากทางเชฟด้วยแล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยครับประมาณนี้
ความเป็นมาของร้านนี้ทำไมถึงมาเป็นร้านนี้ได้คะ
จริงๆแล้วเอ่ออยากจะเปิดร้านอาหารทะเลที่
อือหือ
ที่มันใกล้ทะเลมากที่สุดที่
อืม
ในบางแสนบางทีเราไปนั่งทานอาหารบางทียังมีถนน
ค่ะ อ่าฮะ
กั้นบ้างแล้วก็นั่งทานอาหารได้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 สัมผัสทะเลที่น้อยหน่อยแต่คือถ้ามาที่ซีซอของเราก็คือได้บรรยากาศที่เป็นชายหาดส่วนตัวจริงๆมีซีโต๊ะที่นั่งรู้สึกห่างๆกันหน่อย
อือหือ อืม ค่ะ
พาแฟนมาได้โรแมนติกจริงๆอะไรประมาณเนี้ยครับ
จริงโรแมนติกมาก
คืออยากให้แบบ มาดูพระอาทิตย์ตกดินที่ปลายสะพานได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
คือบรรยากาศที่มันสัมผัสได้จริงๆอะสำหรับผม
ค่ะ เห็นพี่เชฟบอกว่าพี่เชฟเนี่ยช่วยกัน create เมนูด้วย
ใช่ครับ
หลักๆของเราเนี่ยเป็นซีฟู้ด แต่ว่าเป็น
หลักๆเป็นซีฟู้ดแล้วก็มีเรื่องของ lobster
อือหือ
lobster ที่นำเข้ามาเอง
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงเป็นๆอยู่ที่หน้าร้านเลย
ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มที่เมนูไหนก่อนดีคะ
เป็นของทานเล่นดีกว่าไหมฮะของทานเล่นใช่ครับ
อ่าได้เลยเป็นออเดิร์ฟก่อนเลยค่ะ
ใช่ครับเป็นขึ้นชื่อเลยครับเป็นทองแท่ง
ค่ะ ทองแท่ง
ทองแท่งไส้กุ้ง แล้วก็เสิร์ฟคู่กับตัวมายองเนสซอสส้ม
ซึ่งมันจะลักษณะคล้ายๆกับปอเปี๊ยะ
ใช่ครับใช่ลักษณะคล้ายๆปอเปี๊ยะเลยฮะ
ถูกไหมคะ อือหือ กุ้งข้างในนี่คือแบบแน่นๆเลยนะ
แน่นเลยฮะ
แล้วเนื้อหวานมากเลยค่ะ
ใช่ฮะใช่ครับ
ซึ่งทางร้านเนี่ยเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์กุ้งขาวจากของทาง
ใช่
ซี พี ด้วย
ซีพี ใช่ครับ
โหอร่อยมากเลย แล้วบวกกับแบบว่ากรรมวิธีของทางร้านเนาะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ซอสส้มอ่ะ คือแบบมันตัดกันมากเลยนะ
ใช่ฮะซอสส้มจะให้ความรู้สึกอ่ากินของทอดเข้าไปแล้วให้ความรู้สึกสดชื่นหน่อย
สดชื่น โอเค ออเดอร์ไปแล้ว เมนูไหนต่อคะ
ๆเคปปูไหมฮะเคปปูอบชีสใช่ฮะข้างในเราจะมีแผ่นเคฟครีมซอสนะฮะที่เราเพิ่มตัวผงกะหรี่เข้าไปแต่มันไม่ได้มีกลิ่นเยอะมากขนาดนั้นฮะมีกลิ่นอายเป็นความเป็นไทยๆนิดนึงฮะสำหรับอบชีส
ได้เลย
และเนื้อปูที่เราใช้เราก็ใช้เป็นตัวเนื้อ อ่ากันเชียงปูก้อนๆอะไรแบบนี้
นี่ หืม
ตัวนี้เป็นเนื้อกันเชียงปูผัดพริกเกลือฮะซึ่งเราเลือกใช้เนื้อกันเชียงปูที่เป็นเนื้อกันเชียงปูที่ไซส์ใหญ่อันนี้คือคัดพิเศษมาเลย
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นส่วนของกันเชียงปูล่ะคะ
ผมว่าทานง่ายดีหยิบขึ้นมาแล้วก็เข้าปากได้เลย
หยิบได้เลย
หยิบได้เลยฮะใช่ใช่ใช่
อ่า ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ
ลองลองลองดูใช้มือเลยฮะ
นี่ ใหญ่มาก
คือไม่ต้องแกะไม่ต้องอะไรเลยฮะอ้ำเข้าไปในปากได้เลยฮะกันเชียงเนี่ย
ใช่ไหมคะ เนื้อปูมีความกรอบค่ะ
ใช่ผมผมเอาไปทอดนิดนึงก่อนครับไปทอดเพื่อให้เนื้อปูมันเวลามันเอาไปคั่วพริกเกลือแล้วมันมันไม่แตกเขาเรียกเนื้อปูก็กรอบเวลากินเข้าไปมันจะ ลงตัวพอดีผมว่านะ
อร่อยมากเลย จะทานเป็นแบบว่าเป็นออเดิร์ฟก็ได้หรือว่าจะทานกับข้าวก็ได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
เรามาถึงจานใหญ่ของเราบ้าง คือใหญ่มากๆ คุณผู้ชมนี่โชว์ให้ดูหน่อยอุ้ย
ใช่ฮะ
อันนี้ก็คือเป็นกุ้ง
lobster
lobster ใช่ไหมคะ
lobster ใช่ครับ ตัวนี้เป็น Canadian lobster ตัวนี้ประมาณโลโลห้าได้ครับโลห้าโลหกได้ตัวนี้ครับ
โลห้า โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย เป็นเมนูอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็น lobster ผัดซอสไข่เค็มซอสไข่เค็มของทางผมเนี่ยทางเชฟได้รังสรรค์คือหมายความว่ามันมันค่อนข้างที่จะ creamy ทั้งตัว lobster ที่เอาลงไปผัดกับซอสเนี่ยมันเคลือบกันไปหมดเวลาทาน คู่กันกับหอมใหญ่ต้นหอมหรือพริกแดงเนี่ย
ค่ะ
มันลงตัวมากๆสำหรับผมนะสำหรับเมนูนี้เลย
แล้วคือชอบมากเลยคือเขาหั่นมาเป็นชิ้นๆให้แล้ว
เป็นชิ้นอยู่แล้วครับก็ส่วนตัวกล้ามเราก็จะใส่มาตรงตัวกล้ามส่วนตัวเนื้อเราก็จะเอากลับไปที่เดิม
ค่ะ อือฮึ ตอนนี้เนี่ยแพรกินในส่วนของกล้ามอยู่นะคะนี่ หืม ดีมากเลยค่ะ แล้วปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอแบบว่าเอา lobster มาผัดกับซอสไข่เค็มนะ
ใช่ใช่ฮะ
น้อยมากเลยนะอื้อหืออร่อยมากๆเลยค่ะ
น้อยมากครับ
สุดยอด มาถึงเมนูสุดท้ายกันบ้างนี่เป็นเมนูไฮไลท์ของเราเลย
ใช่ครับเมนูฟองดูครับฟองดูมะนาวฟองดูซอสแซ่บ
ฟอง ฟองดูซอสแซ่บ
ใช่ฮะ
เอาจริงๆถ้าเราพูดถึงฟองดูเราก็จะนึกถึงแบบไอศครีมปะคะขนมหวาน
ขนมหวานใช่ฮะใช่
แต่นี่เป็นซีฟู้ด
ซีฟู้ดเลยฮะเป็นของคาว
ว้า ว
ผมก็เลยอยากจะเล่านิดนึงครับเป็นมาของฟองดูจริงๆแล้วเอ่อทาง
ค่ะ
เจ้าของร้านนะได้บอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
อยากจะลองทำฟองดูที่เป็นของคาวดูบ้าง ผมก็ได้โจทย์มาตอนแรกผมก็แค่รู้สึกว่า
อ่าฮะ
จะทำยังไงเพราะว่าผมผมไม่เคยรู้จักฟองดูที่เป็นของคาวเลยบางครั้งเราเราเรารู้สึกว่าเราอยากกินกระพงนึ่งมะนาว
อืม
ใช่ไหมเราบางทีอยากกินกระพงนึ่งมะนาวแต่บางทีซอสตัวนึ่งมะนาวมันจะไม่ค่อยมีความเหนียวมันก็จะแบบ light ๆหน่อยใสๆหน่อย
อ่าฮะ
ผมก็เลยเอาทฤษฎีคล้ายๆกับนึ่งมะนาว
ค่ะ
เข้ามาทำแต่ด้วยตัวซอสที่คิดพิเศษขึ้นมาคือมีความหนืดๆหน่อยมันจะเสริมกิจกรรมให้ลูกค้าได้ อยากจะกิน
มี activity ทำ
ใช่ใช่ฮะอยากจะกินกุ้งสุกประมาณนี้ก็โอเคนะอยากจะกินดิบวันนี้ก็ได้นะอะไรประมาณนี้เพราะว่าวัตถุดิบที่เราให้มาคือสดจริง
โอเคถ้าอย่างนั้นเราต้องลองแล้วค่ะเพราะว่าเรามีอาวุธพร้อมมากๆเลยค่ะตรงนี้ถ้าอย่างนั้นรบกวน
ๆฮะ ได้ครับเดี๋ยวผม
พี่มนัสทำให้แพรดีกว่าค่ะ
จัดการให้ครับ
ซึ่งตัวน้ำซอสเนี่ยก็คือจะมีความแซ่บใช่ไหมคะ
จะมีความแซ่บเลยใช่ครับ
ซึ่งในนี้มาเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย
มีทั้งกุ้งมีทั้งปลากระพงปลาหมึกแล้วก็เป็นหอยนางรมหอยนางรมก็มาฟองดูได้นะครับ
ค่ะ เหมือนตอนนี้เหมือนแบบว่าเหมือนมาปาร์ตี้อยู่ริมทะเลอะค่ะตอนนี้
ใช่ฮะขายยากนะครับ
ชอบมากเลยมีความสุข
มันเป็นปลากระพง
อืมงั้นก่อนที่เราจะไปชิมกันแบบว่าเต็มรูปแบบให้พี่มนัสฝากร้านเลยค่ะ
เราเป็นร้านที่ติดริมทะเลแล้วก็มีชายหาดส่วนตัวตั้งอยู่ที่ ตรงคอนโดพาราดิโซเรียกบางพระก็ได้นะฮะบางพระคอนโดพาราดิโซนะครับแล้วช่วงนี้อากาศหนาวแล้วแล้วที่ร้านบรรยากาศดีมากมาเดินเล่นปลายสะพานมาสั่งอาหารนั่งทานชิลๆกันแล้วก็มีทั้งเล่นทรายหน้าหาดได้ด้วยใช่ครับ
ค่ะ จริงขอ confirm เลยว่าที่นี่นะบรรยากาศดีมากๆไม่ต้องไปไหนไกลแค่บางแสนก็สามารถชมวิวสวยๆแบบนี้ได้แล้วที่ร้านเปิดให้บริการทุกวันหรือเปล่าคะ
ครับ เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันเปิดเที่ยงถึงสี่ทุ่มครับเที่ยงตรงถึงสี่ทุ่มเลย
และนี่ก็คือความอร่อยทั้งหมดที่แพนนำมาฝากคุณผู้ชมแบบเต็มๆวันเลยที่บางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการนะคะได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี นะคะหรือว่าจะเป็น TikTok แล้วก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ด้วยเหมือนกันนะคะใน YouTube Channel Food Diary by CP สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปิดทีวีเสร็จแล้วตามมาเลยนะคะ